สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงปลากระเบนย่างใบยี่หร่า
แกงปลากระเบนย่างใบยี่หร่า เตรียมมา
โอ้เก่งเก่ง
<laughs>
อร่อย อันดับแรกเรามาย่างปลากระเบนก่อน ปลากระเบนนี่ตัวใหญ่มากนะครับ แม่ค้าเลยตัดชิ้นขายกิโลละ240 บาท ผมก็เลยซื้อมา1กิโลมี3ชิ้น ที่ย่างอยู่เนี่ย2ชิ้น แล้วก็ในถาดที่ย่างเสร็จแล้วอีก1ชิ้นนะครับ ครั้งก่อนผมเคยแกงเนื้อปลาสดๆไปแล้ว แต่ครั้งนี้ผมลองย่างดู เพราะว่ามีคนแนะนำมาว่าถ้าย่างเนื้อปลาก่อนแกงเนื้อปลาจะหอม
Okay.
เมื่อย่างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้น
ส่วนเบลก็มาตำเครื่องแกงค่ะ ที่เบลหัวเราะไม่ใช่อะไรนะคะ มีคนเป็นห่วงค่ะ ว่าเบลตำเครื่องทุกคลิประวังกล้ามแขนจะขึ้น <laughs> มีดีปลีแห้ง ดีปลีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น ไครหรือตะไคร้ ข่า พริกไทยดำ และเพิ่มความหอมด้วยผิวมะกรูด แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิเบลโป๊ะกาย แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ
เมื่อน้องเบลตำเครื่องแกงเสร็จแล้วผมก็มาต่อด้วยเด็ดใบยี่หร่า ใบยี่หร่าทั้งหมดเนี่ยผมซื้อมา25 บาท อุดหนุนป้าเลยเหมามาหมดร้านเลย <laughs> ผมบอกป้าผมเหมาแล้วป้ากลับไปนอนพักผ่อนนะ เดี๋ยวพอเด็ดเสร็จก็ไปล้างให้สะอาด เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไปลงมือแกง ตั้งกระทะใส่กะทิ กะทินี่หัวหางใส่พร้อมกันได้เลยนะครับ
Okay.
แล้วก็ใส่เครื่องแกงได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอกะทิแตกมัน <laughs> ค่อยๆค่อยๆใส่หมดเลยครับเพื่อความเข้มข้นครับผมนี้แล้วก็คน <laughs> ให้กะทิกับเครื่องแกงเป็นเนื้อเดียวกันครับ เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วเราก็ปรุงใส่เกลือ ใส่น้ำตาลแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิม อร่อย อร่อยแล้วก็ใส่ปลากระเบนย่าง <laughs> ค่อยๆค่อยๆ นี่นะครับนี่เดี๋ยวน้ำแกงกระเด็นค่อยๆค่อยๆ แล้วก็กดให้จมน้ำแกงแล้วก็ปิดฝามีไว้ให้เดือด เมื่อเดือดแล้วสุดท้ายก็ใส่ใบยี่หร่า แล้วกดลงให้จมน้ำแกงนะครับเนี่ย คุณนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ยกไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วแกงปลากระเบนย่างใบยี่หร่า ถึงเวลากินครับพี่น้องวันนี้กินข้างนอกครับโชคดีมากเลยฝนไม่ตกฟ้าสว่างให้ด้วย <laughs> อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
ผักสดๆมาแล้วค่ะพ่อวันนี้มีหน่อเหลียงกับลูกแมวหมานด้วยค่ะ
โอ้โห ทุกคนมาดูใกล้ๆวันนี้มีหน่อเรียงกับลูกเนียงมานด้วย
ในถ้วยนี้เอาไปกินกับลูกในบ้านนะ
<laughs> ยกในถ้วยข้าวบ้านอีกแล้ว
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ
นี่ หน่อเรียงลูกเนียงหมานมาตักให้เบลก่อนนะลูก
พ่อขอเนื้อปลาเยอะๆ
อ่อนเลย อืม ก่อนนะ
ค่ะ
ของพ่อ พ่อก็ขอปลาเยอะๆเหมือนกัน <laughs> นี่ อีกสักชิ้นอีกสักชิ้นนี่น้ำด้วย <laughs> นี่ครับ
โอ้พ่อนอนเรียง3-4อันเลยเหรอ
ไม่ได้กินหลายวัน <laughs> อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
นี่ไงปลากระเบนย่าง ใบยี่หร่า ใช่จริงๆด้วยพ่อเนื้อปลากระเบนย่างก่อนเอามาแกงหอมจริงๆค่ะ
<laughs>
<laughs> โป๊ะกายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
โป๊กายใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ น้ำแกงนี่หอมกะทิสดมากๆเลยนะลูก
ค่ะ
เราใส่เครื่องแกงกะทิยังไม่แตกมันอ่ะจะหอมกะทิสดแบบนี้แหละลูก
ค่ะ
ปลาดุกเหมือนกันนะเขาก็แกงแบบนี้นะเขาไม่ให้แตกมันนะ
ค่ะ อืม
จริงๆ แล้วก็หอมอร่อยมากๆเลย
ค่ะ
น้ำแกงอ่ะ นอกจากหอมกะทิสดแล้วนะลูกเนี่ยหอมใบรามากๆเลย
ค่ะ
โอ้พี่น้องผมลืมบอกไปที่นครบ้านผมอ่ะใบยี่รานะเขาเรียกใบราครับ <laughs> เนื้อปลากระเบนนี่เหมือนเนื้อไก่นะลูก
ค่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าไก่ทะเล เนี่ยดูดิเนี่ยถ้าเป็นปักใต้บ้านพ่อนะเนื้ออย่างนี้เขาจะเรียกว่าเนื้อเป็นลิ่มแต่ภาคกลางพ่อไม่รู้ว่าเขาเรียกเนื้ออะไร
ค่ะ แน่นๆค่ะ
อ๋อเนื้อแน่นๆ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 
ค่ะ
แน่นๆแน่นๆ
ลูกเนียงหมานค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ เมื่อก่อนเคยกินเหม็นแล้วก็ไม่กินอีกเลยค่ะ แต่วันเนี้ยถึงเหม็นยังไงก็ต้องกินค่ะ เพราะว่านานๆเจอ
นั่นบอกไม่เคยกิน <laughs> เผ็ดเลยลูก
แต่ว่าเผ็ดก็ไม่เผ็ดนะพ่อแต่ว่าร้อนใบยี่หร่ามากกว่า แต่ว่าอร่อยดี
น้ำเย็นครับผม อ
อร่
ร่อย
อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
ใครๆได้กินแกง
ชายใดได้กินแกงแล้ว
อ๋อเลย
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้านป้าเนียงห่วงการต่อได้ลอบสักที